อยากเป็นสาวสวยมีพลังให้ทำแบบนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ โหงวเฮ้งที่ดีมาจากจิตใจที่ดีของเรานะคะ คุณอาจจะสังเกตเห็นผู้หญิงหลายๆคนเขาไม่ได้แบบสวยมากมายนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี มีจิตใจดี เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่ชอบยิ้ม เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย เขาแลดูมีเสน่ห์มากๆเลย นี่แหละผู้หญิงที่โหงวเฮ้งดี ดูมีพลัง ดูมีออร่า แตกต่างจากผู้หญิงที่สวยแต่แบบ จิตใจข้างในขี้อิจฉาริษยา นินทาว่าร้ายคนอื่น พูดให้แต่คนอื่น เห็นคนอื่นแล้วบูลลี่ เห็นคนอื่นแล้วแบบพูดให้เห็นแก่ตัวอะไรแบบนี้ ถึงแม้จะสวย แต่คนอื่นมองว่าไม่สวยนะคะ โหงวเฮ้งไม่ดีนะคะ ไม่มีออร่า ไม่มี energy ไม่มีพลังงาน ดังนั้นแล้ว เราจะสวยต้องสวยจากจิตใจออกมาจากใจของเราออกมาจากภายนอกเปล่งประกายแล้วก็มีออร่าค่ะสองนะคะ พูดน้อย ผู้หญิงที่ดีไม่จำเป็นจะต้องพูดชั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 ดพูดแบบไม่หายใจ เขาเป็นคนที่พูดน้อย พูดแต่สิ่งที่จำเป็น พูดแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เท่านั้นนะคะ พูดน้อยไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งนะคะ แต่พูดน้อยแปลว่า คุณเป็นนักฟังที่ดี เวลาที่คุยกับเพื่อนหรือว่าคุยกับใครก็ตาม คุณยิ้ม คุณฟังเขา คุณพยักหน้า แล้วคุณค่อยพูดเมื่อเขาพูดจบนี่แหละ เสน่ห์ออร่า มี energy เป็นผู้หญิงที่มีพลังงานสูงมากๆเลยค่ะ 3 นะคะ ก็มาจากข้อ 2 พูดแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น ไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น ไม่นินทาคนนั้นคนนี้ ไม่พูดประชดประชันคนนั้นคนนี้ เรื่องคนอื่น ไม่ยุ่งเลยนะคะคำหยาบๆคำไม่ดี เขาก็ไม่พูดไม่ด่าคนอื่น การที่เราพูดแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นนะคะ หลีกเลี่ยงคนที่คิดลบนะคะ เพราะคนที่คิดลบนี่แหละจะพาให้เราตกต่ำเราต้องอยู่กับคนที่คิดบวก คนที่เขามีพลังงานตรงกันกับเรานะคะ และนี่ก็คือผู้หญิงที่แบบ แลดูมี energy มีพลังงานและมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มี 3 ข้อแค่นี้เอง และทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่โหงวเฮ้งดี ใครเห็นแล้วแบบอุ๊ย หน้าแบบเธอแบบสวยจังเลยอะโหงวเฮ้งดีจังเลยอะไรแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งไสยศาสตร์หรือว่ามนต์ดำอะไรทั้งสิ้นนะคะ สาวๆอย่างเรานะคะ ต้องพัฒนาตัวเองด้วย อย่างครูนุชเนี่ยทำคอนเทนต์แล้วแบบมีความสุขมากๆเลย ยิ่งใช้ไมค์ตัวนี้นะคะ ยิ่งมีความสุขเพราะแฟนคลับบอกว่าครูนุชคะเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ ไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมโครโฟน 2 in 1 นะคะ เป็นแม่เหล็ก ซึ่งได้แม่เหล็ก 2 ตัวได้ไมค์2ตัว ตัวนี้ก็คือตัวที่ครูนุชใช้อยู่นะคะ แล้วก็อีกอันก็คือเราชาร์จไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ใช้กับอะไรเขาเรียกว่าอะไร Type C กับ Type A นะคะ ดีมากๆเลย มีถุงให้ด้วยค่ะทุกคน สะดวกมากใส่กระเป๋า มีห้อยคอให้ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือสงสัยพวกตัดเสียงรบกวนกันลมอะไรแบบนี้ แล้วก็มีคลิปให้ด้วยนะคะทุกคน 3 2 in 1 จริงๆ คลิปเวลาที่เราอยากหนีบแต่อันนี้ครูนุชติดเป็นแม่เหล็ก ใครสนใจที่จะทำคอนเทนต์หรือว่าขายของออนไลน์ทางตอตอเป็นนายหน้าตอตอตัวนี้ตอบโจทย์ราคาหลักร้อยดีมากๆเลยปลื้ม แบตอยู่ได้นานอึดมากค่ะ 3-4 วันก็ไม่ได้ชาร์จค่ะทุกคน ใครสนใจครูนุชปักพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ